เฮ้ย
ใจเย็นๆแม่นา
โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family ยามเช้าเลยนะคะ
โอ้ยเอออย่าดื้อไหล
วันนี้
โอ้ นี่นะ
เหตุ
เออหน้าน้อยออกมากกับทุกข์มันยากกว่าละ
ไปไหลสดอยู่ จับจับ
เอ้ยเดี๋ยว
มันอันนี้ต่อแล้ววันนี้
โอ้ยยังบอกอีทาราชธุระทุลีคนนี้ แต่นี้มันขอดนำนำมองทางช่องทางที่
จับจับเร็วๆสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่เอฟ
ขออนุญาตใส่สองขาคุณแม่นะครับ
ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่นากำเนิดลูกน้อยค่ะแม่แม่ค่ะ
กำเนิดน้องน้องจูแล้ว
น้องจูจะมีน้องแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเลยเฮ้ยไม่เอ้ย
คุณแม่มีนานะคะนี่ค่ะ
เอามาหัดหมูต้นกันบ่
เออเดี๋ยวก่อน
เวลาประมาณ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เออให้มันเป็นโตก่อนจะ
ตีห้าค่ะแม่แม่ค่ะดูดื้อมากเลย
เจ็บได้จูเนียร์ เออ
อ้าว
เหตุฉุกเฉินยามเช้าเลยค่ะ
เฮ้ยเออ
ดูดูโอ้ย จับจับดีๆ
โอ้ย
แรงเยอะ จับก่อนจับน้องหน่อยก่อน
อ๋อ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 มามามา
ดูค่ะ คุณแม่มีนานะคะ
เอานะเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาๆลูกเอาโซเก็บก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เออเออ
ที่ฟาดใส่หัวลูกด้วย
เออเออเอออยู่ไหนละเออกินนมบ่
นี่นะคะ
เออแบ่งแบ่งกินนมบ่
น้องจูจะมีน้องน้อยแล้ว
ไหนลง
ดูค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลยแม่แม่มันเร็วมาก
เดี๋ยวแม่มันจะทับเอาเลยนี่
จับจับจับ
เออพิงแม่มันละเออพิงแม่มันไว้ละ
โอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ข่าวดียามเช้าค่ะ จะไม่ดื้อเหมือนกันแล้วคุณแม่บอกดิ้นแรงมากค่ะแม่แม่ดู
ขา ขาขาขา
น้อง
โอ้โอ้ละละเออเออ
ดูดู
เออนะ
น้องพัง
ไปเลย
น้องพังเพศเมียนะคะแม่แม่น้องพังเพศเมีย
โอ้โอ้
มาถ่ายไม่ทันเลย
เอา
เอา
ไม่รู้เรื่องเลยว่า
เออเอาของอย่าให้มันลงนี่
<laughs> แม่นาใกล้คลอดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อย่าง
จิกขานะขาจิ
อุ้ยดู
จิกขาจิ เอาจิ จิกขาดีดี
แห้งๆก็
ตัวตัวใหญ่แข็งแรงมากค่ะแม่แม่
อยู่อยู่
จิกขาจิกขา
ดูดู คลอดออกมาก็จะเดินเองเลยไม่ให้คนจับดูค่ะ
นิ่งเลย นิ่งเลยแล้วเอาสั่ง
นี่นะคะ
เสืออื่นสิ
คุณแม่เมนาคุณแม่มีนาก็ไม่มีอาการอะไรเลย
นี่ได้
โอ
เอาเลย้
ยพี่ควานตั้งตัวไม่ทันเลย
เออ
ดูไม่ให้พี่ควานจับด้วยนะ
ไปไปจะดาไปไปถึงเลย
อย่าให้มันลงไปพื้นเลยครับ
จับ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 
ไปจะดาไปถึงเลย
เออ
อุ้ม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 น้องหน่อยไปก่อน เร็วลูกเร็ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังกูเรา
ค่ะ
ไปนี่ก่อนก็ได้เหรอ
ไปยัง
ว่าเป็นยังเหรอวะ
โอ้ยใหญ่สังน้อย
แม่นบอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอา
โอ้สักหลังเลย
ใหญ่
แข็งแห้ง
ใหญ่ลูกไปผุนบ่ได้วะ
แข็งแห้งอยู่ที่ปะ
เขาขอคุณนะ
เอ้ย
เจ้าอุ้มน้องหน่อยไปก่อน
เอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยนั่น
โอ้ยเออ
เอาเอา
ต่างเลย
โอ้ยโอ้ย
พาเข้ามากูพาเข้ามาพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้ามาพอดีกูบอก
เออ
เนาะ
เออ
ใหญ่กลับมาหลักว่ามึงเป็นยังไงคือเป็นสื่อ
เออเฮ้ยนะ
เอาแล้ว
ดูค่ะ
เอาแล้ว
แข็งแรงมากค่ะแม่แม่
ไปได้ไปเอาเอามากินไปไปไป
โอ้ยแม่น้าไม่บอกไม่เตือนกันเลย
เออ
จับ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  เพจเพจแม่เนาะ ตัวแม่นะคะแม่แม่
เอา แค่อยู่บ่หนาววันนี้
แม่น้าไม่ทำลูกเลยค่ะคุณยายละอองดาวก็ช่วยดูด้วย
หาม เอามาจับไปเอาผามา
สงสัยว่าคลอดตอนตีห้าพี่ควาน
จับนั่นดีนะครับ จับหนัง
ได้ยินเสียงคุณยายร้องนะคะว่าเมื่อคืนแม่น้าผูก ผูกไว้ใกล้กับคุณยายละอองดาวค่ะ <laughs> คุณยายหวงหลานมาก โวกเวกโวยวายตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เอาละ
ดูค่ะแม่แม่
อืม
เอ๊ะส่งลงรอแล้ว
คลอดง่ายมาก
ที่อะไรจะออกเลย
ลิงลกบ่
ตัวไหนสูตัวไหนพี่ทัศน์
ฮะบอกนี่มันผิดข้ออะไรออกนะ
ดูค่ะ
น้องมันน้องมันน่ะ
โอ้ยโอ้ยจับแล้ว
เอา
หนูดิ้นแรงจังเลยลูกโอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยไม่ให้พี่ควานจับนะคะแม่แม่ดูดู ดูนางไม่ให้พี่ควานจับนางจะเดินเองเลย โอ้ยโอ้ย
เอานี่
เฮ้ยนะ
อ๋อ
แม่นาอยากช่วยลูกน่ารักจังดูค่ะแม่นาไม่มีอาการห่วงลูกเลยค่ะ เอ็นดูนาง แม่นาใจดีจังเลยเดี๋ยวพ่อจ๋าช่วยประคองน้องลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นางหน่อยนี่
ตอนนี้
เกมนี้ล่ะ มีการจับ
ลกยังไม่ออกนะคะแม่แม่ลกลกบอท่านออกเนาะ
โอมโดเลย
เอายังกลมลุ่มเลยนะ
ตอนนี้ลกยังไม่ออกค่ะแม่แม่
จบที่ใส่วะ
มึงเห็นยังทำ
ระวังล้มลูก
เจ็บแล้วลูกกูไป
ดูดู โอ้ยดูค่ะ ตุตะเลย
จับตัวนั่งหลังไว้
ดูดูตัวแม่ค่ะแม่หญิง น้องเป็นตัวเมียน้องพังค่ะ น้องสาวน้องจู
ก็แต่บอกฮู้ให้กัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยพวกกับพุง
ไอ้ไปตะไปก็ไอ้สะดุ้งไอ้ไปไอ้ตอน
แตงโมแตงโมกับไปจ่าได้
ไอ้ตอนน่ะก้อน
ไปรับแล้วหุ่นแล้วนะ
แตงโมด้วยค่อยเออ
ไอ้ตอนมันพุ่งน่ะ เออไอ้สะดุ้งไอ้ตะไป
เอา
อ่าไปสกิดแล้วสกิดตี
โอ้ย ดื้อคูณสองแน่ๆเลยงานนี้โอ้ยโอ้ย
เอา
พาเข้ามาอยู่ใส่วะ
นี่เดี๋ยวให้พี่รัฐเราทมลงก่อน ไอ้จับไปก่อนสองคนสิไปเอาผามา
โอ้ยเบาๆลูก หนูจะรีบเดินไปไหนคะ
เฮ้ย
ฮะทำไมหนูดื้อจังเลยฮะ
เอาผ่ามาครับเฮ้ย
ตุลาอีกแล้วเดือนตุลาวันนี้วันที่อะไรอ่ะ
ยืนยังก็ยืนเบอร์อยู่ยืนนี่
ฮะทำไม
เอาสอดใส่ห้องเลย
ทำไมหนูดื้อจังเลยลูก ทำไมหนูซนจังเลยเนี่ยฮะ ดูค่ะดู จ้าเอ โอ้ยทำไมหนูเก่งจังเลยลูก
น่าน่า
ฮะทำไมหนูเก่งจังเลย ตาอินอุ้ยดูตาแป๋วเลยค่ะแม่แม่ตาแป๋วเลย อาจารย์อี โอ้ย
ได้
หนูซนมาก
ได้ไหมหลาย
ดูค่ะหนูชนมากเลยค่ะแม่แม่หนูชนโอ้ย
เออ